อยากหลอกตัวเองอยาก
คิดว่าอายุจะสั้นซะแล้วสามเณรจุกวัย13 ปี
สามเณรจุก
ตกอกตกใจหมดเลยหายไปไหนเนี่ยตามหากันแทบตายสุดท้ายเจอแล้วนะครับนี่คือสามเณรจุก13 ปีเท่านั้นหายไปตั้งแต่1 กุมภาพันธ์ตกใจกันหมดเลยครับออกตามหาท่านเจ้าอาวาสบอกสามเณรจุกสติไม่ค่อยสมประกอบพอจะพูดจาสื่อสารกันได้พอไปหาที่บ้านคุณพ่อบ้านคุณแม่ก็ไม่เจอครับก็เลยต้องออกค้นหากันทั้งทางบกทั้งทางน้ำเลยฮะ
เขามาจากโรงเรียนก็ พวกผมก็ทำวัดเนาะทำวัดก็ไม่เห็นเขาไปทำวัดไม่เห็นเขาไปสวด
อ่อนๆขาวๆเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ห่มจีวรแล้วเจ้าตัวบอกว่าผมเดินออกมาในชุดคฤหัสถ์ และที่สำคัญก็คือผมคิดถึงบ้าน ผมออกมาจากวัดเพราะผมคิดถึงบ้าน คิดถึงโยมพ่อโยมแม่
ไหนอะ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  กูบุญแห่งโอดินไง
บุญแห่งโอดิน เอ้ยนี่ดีกว่า
คอร์สบวกศูนย์นะ
ผมเปิด5 ทุ่มนี่
5 ทุ่มเป็นเทพเจ้าสายฟ้าซะไอ้สัตว์ไป เวลามึงตีเวลามึงบอกด้วย
แต่ผม
กูเทพเจ้าสายฟ้ามาแล้วบอกนี้ด้วยตะโกนดังๆเลย
ได้พี่
เข้าใจใช่ปะ
ครับ
ไปมึงบอกไปด้วยว่า
ไอ้แก่
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวไปช่วยด้วย
ไอ้แก่เฮียอะไรเฮียเด็กเฮีย กูไม่แก่มั้งไอ้สัตว์
ลุงด่า
จะบัมพี่จำพี่ดูไม่ทันจะบัม
มึงมาช่วยกูชนดิเด็กเฮียนี่
ไม่ใช่ผมด่าฝั่งนู้น
ด่าเฮียไม่ด่าไอ้แก่ ไอ้เฮียเจ๋งดีว่ะเท่ว่ะไอ้ฟกมึงใจกล้ามึงด่าลุงได้แบบได้เฟี้ยวดีว่ะไอ้เฮียไอ้แก่ เฮีย
เอางี้ขอจบมึงแต่งงานไก่แจ็ค แล้วก็ใช้บัญชีเดียวกัน
ผมจะอ้วก
เจอน้ำมันคีมีโน
นี่เรามีกี่คน
ไม่รู้ว่าตีแล้วเป็นผู้หญิงวะเนี่ย อะไรนะ
ตอนนี้เรามีกี่คนล่ะ
มันให้กูเดามา15โอ้โห เอียตอบกูโคตรแรงอ่ะ ทำไม่ได้อ่ะ
ตะเลิดเลยเหรอ
รู้ดิไอ้เหี้ย
มีบอลมีตั้มแล้ว
กูเรียกตีแล้วต่อไปกูเรียกตีแล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ย
มีบอลมีตั้มแล้วเนาะบอส
เดี๋ยวเจอกูเรียกเลยเพื่อนตีอ่ะมึงรอดูเลยนะไอ้เหี้ยทำกันเนี้ย
นี่เรามีกี่คน
สตรีมเกมที่มีคนติดตามเนี่ยในเพจเขาคนตามเป็นแสนนะครับ
โอ้ย เศร้าอย่าไปดูเลยครับเศร้า อันนี้อะไรอ่ะ เผาไร่กัญชาไอ้สมเผาไร่กัญชาไม่เมาเหรอไอ้สม เจ็ด ทุกรอบไม่เคยช่วยเหลือดู ไม่เคยทำอะไรสักอย่างเอาตรงนั้นถ้าใครจะทำอะไรนะคนเนี้ยนั่งเฉยๆไม่เคยช่วย กูอย่างชอบเลยทำทรงมีแต่ทรง ไม่มีอย่างอื่น กูเซ็งว่ะไอ้เหี้ย ไม่เคยช่วยเลยเลย แต่เท่ดีครับแต่ทำเท่ดี
นอนทำไมอ่ะไม่ดีนะสุขภาพร่างกายมันจะทำให้เราเครียดนะยิ่งไม่กินข้าวไม่นอนด้วยอ่ะ ยิ่งกินพวกกาแฟแล้วไม่ยอมนอนนะ วางนะสุขภาพเสียตายนะ
ตายเลยเหรอ
นอน โยดนอนทำไมอ่ะดูหน้าตาแจ่มใสเห็นไหม ดูหน้าตาก่อนแจ่มใสไหมนอนทำไมอ่ะไม่ดี
หนูผู้หญิง เนี่ยพอบอกไม่มีผู้หญิงก็ดูผู้หญิงบานนะมึงไม่มีอ่ะผมไม่เชื่อผมว่าช่องผมอ่ะเป็นช่องที่เรียกว่าผู้หญิงแทบจะไม่มีอยู่แล้ว จริง confirm หนึ่งอย่างเลยช่องเราแม่งเป็นช่องที่ไม่มีผู้หญิงเว้ย เพราะว่าผมเป็นคนหยาบคายไงผู้หญิงไม่ชอบกวนส้นตีนอย่างเงี้ยคนกวนส้นตีนอย่างเงี้ยผู้หญิงไม่ค่อยชอบผมไม่ได้ feel แบบว่านี่ไงผมไม่ได้ feel แบบไอ้แพนกวินอ่ะผมไม่ได้แบบ นี่ก็เธอก็น่ารักนะ ใช่ผมไม่ใช่ทรงนั้นไงหรือแบบทรงแบบไอ้เฟิร์สก็ไม่ใช่ผู้ชายอย่างนั้นไงก็ได้ผู้ชายทรงป้าอย่างเงี้ยให้แบบสาวๆน่ารักอย่างเงี้ย
เออ
เธอชอบฉันตรงไหน
ทรงผมโอป้าทรงหน้าอบใช่ไหม
เนี่ยมันไม่ได้ไงทรงผมมันไม่ได้ไง
ไอ้เหี้ยเล่นหน้าเล่นตานี่ต้องยกให้เขาจริงๆนะไอ้เหี้ย ฮะ ฮะ
No. It's all right.
อย่าบอก มึงใช้แท็กอย่างอื่นมาได้ปะไอ้เหี้ย
จี้หอยแพงจีนเหรอครับ อันนี้ป้าหอยที่เรากินอ่านออกนะครับอ่านออกทุกคนห้ามขำนะพี่ยงเป็นแรปเปอร์นะครับ
เขาแรปเป็นขี้หอยเหรอ
โอ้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 โอเด้เพื่อนเอ๋ยคือดังเคยกันนั้น
เฮ้ยได้อยู่นะ
ปัญญาอ่อนกันไล่คนมา ถึงทะลึ่งเย็นเย็นพักพันพัดไทยมีเตรียมเข้มหน้าเข้มมอง ก็มีเกอกินเป็นอาหาร หอยปากกวาง นังและโตกันมันเป็นตัวมากัดโกโก้เกาโกโกวา โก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 วาเหรอครับจี้หอยแพง จีนเหรอครับอันนี้
โอเคอ่านได้จริงด้วยแต่อย่าอ่านนะที่หลังอะ อยู่เฉยอะ
เป็นไงบ้างครับสนามนี้
ผมตอนแรกผมคิดว่าผมจะเอาถ้วยกลับไปฝากทุกคน
แล้ว
เพราะว่าผมคิดว่าทางนี้มันไม่โหดเกินไปสำหรับ รถของผมไอ้รถของผมที่จะลงไปแต่ว่า ผมกลับทำพลาดฮะเฮ้ยดอม นายทำพลาด navigator ของผมเขาหลับในฮะ จึงทำให้เส้นทางผมเปลี่ยนไป ดูฮะระยะทางที่ผมลงมาประมาณ500 เมตร รถวิ่งประมาณ 4 ตลบ ก็ตอนนี้ก็มีอาการเจ็บนิดหน่อยฮะเฮ้ยดอมนะไม่เป็นไรนะดอม
ไอ้เหี้ยรถลงไปข้างทาง
ตอนนี้รถเป็นไง
รถลงไปข้างทางไอ้เหี้ย ไอ้เชี่ยไอ้ช่างเนี่ยนะไม่น่าไปเป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะไอ้เหี้ยทรงมันได้ด้วยทรงเป็นผู้ใหญ่บ้านได้ด้วยชักอะ ทรงเป็นผู้ใหญ่บ้านมันได้ด้วยแต่งตัวอย่างเงี้ยแล้วแบบดึงกางเกงบ่อยๆหน่อยอะเหน็บโทรศัพท์ติดเอวอะมันจะมีแบบซองใส่โทรศัพท์ติดเอวสีน้ำตาลนะติดเอวอยู่อะสักอันนะเนาะแล้วพวงกุญแจเยอะๆอะห้อยอีกข้างซ้ายอะเนาะไอ้เหี้ยได้อะเนี่ย ทรงผู้ใหญ่บ้านอะ ไอ้แบบสวัสดีครับพี่น้องกินอะไรอยู่ครับกินข้าวยังลงจากรถกินข้าวยังพี่น้อง เออขอกินด้วยครับอ๋อขอกินน้ำแน่ ขอกินด้วยน้ำแน่
จะเสียงดังทำไมครับ
กูพูดเป็นปกติแล้วมึงเสือกทำไมเอางี้ดีกว่า
แล้วเป็นที่อะไรครับแต่ครับ จะเสียงดังทำไมครับ
อะไรวะ ที่ไหน
กูพูดเป็นปกติแล้วมึงเสือกทำไมเอางี้ดีกว่า
แล้วเป็นที่อะไรครับ
โคตรได้อ่ะไอ้เหี้ยหวังในใจมันได้ว่ะไอ้เหี้ย ใจมึงได้ว่ะ มึงด่าได้อ่ะด่าทุกคนอ่ะไม่เกรงกลัวไอ้เหี้ย ใจมึงได้ว่ะ มึงชอบว่ะ แล้วเป็นเหี้ยอะไรครับ ด่านะศิลาแล้วเป็นเหี้ยอะไรครับ โหใจมึงนี่แม่งของจริงว่ะไอ้เหี้ย ขอใหม่อีกรอบขอไฟอีกรอบมันด่าว่าเป็น
มึงเสือกทำไมเอางี้ดีกว่า
แล้วเป็นที่อะไรครับ
เฮ้ย เฮ้ย ทำอย่างนี้ได้จริงเหรอ ต้องให้หมวยลองทำละ
มีแคปซูลขายไหม
มีครับ 3,000 นะเว้ยพึ่ง
ไม่ต้อง 3,000 ต่อไหมผม
พึ่งอ่ะ
ผม
ไอ้บูตีดิ
มาต่อยผมตายทีนึง
3,000 ครับเอาไม่เอาไม่เฮ้ย
โอ้โห ชื่อมาที่ไหนครับเนี่ยผมโดนต่อยแป๊บนึง
ฮัลโหลได้ยินป่ะกูต้องซื้อใหม่แล้วพรุ่งนี้
สวัสดีครับอาตี๋
ไม่น่าจะมีครับ
ทำหูฟังพี่พังเลยหรอครับ
เพิ่งทำหูฟังใช่ครับผมเพิ่งทำผมไม่ได้เพิ่งทำครับพึ่งอ่ะมีพึ่งอ่ะมาบินตัดหน้าผมอะครับแล้วทีนี้หูฟัง ผมกลัวพึ่งอ่ะ ฟังแต่ครับ
สรุปเพิ่งทำหูฟังพังหรือเพิ่งทำหูฟังพัง
เพิ่งครับเพิ่งทำหูฟังพัง มึงเป็นไอเนี่ยมึงถามอยู่นั่นแหละกูเพิ่งทำพังเนี่ย เพิ่งอ่ะ
เอางี้ขอจบมึงแต่งงานไก่แจ็ค แล้วก็ใช้บัญชีเดียวกัน
ผมจะอ้วก
ขอโทษครับพี่
เคียบุญเรื่องรถที
ว้าเหี้ยขี้กระดิ่งมึงสัตว์เหี้ยเหี้ยแก่สัตว์เหี้ยอะไรอ่ะ
ดูควายมึงดูเหี้ยมึงดูพวกมึงด้วยสัตว์ควายสัตว์ควายไรควายมึงมาดิ ขยะไอ้สัตว์สวะควาย
มันชอบที่สุดละเป็นแก๊งที่สนุกที่สุดละเดลนี่เนี่ยโอ้บอกเลย ถึงมันจะจบแบบไม่จบแบบไม่ควรจบนะแต่โอ้บอกเลยแก๊งเดลนี่แก๊งมันที่สุดละจริงๆ โอ้พูดจริงๆตั้งแต่ตีกันมาเนี่ย แก๊งเดลนี่เนี่ยกล้าที่สุดละมึงดูแต่ละคำที่มันด่าลุงดิ เดี๋ยวนะ
เคียบุญเรื่องรถที
ว้าเหี้ยขี้กระดิ่งมึงสัตว์เหี้ย
โง่ละหนึ่งโง่ไปดีควายเหี้ยเอ๋ยเหี้ยขี้พืชละหนึ่งโอ้ยเหี้ยเอ๋ยเหี้ยแก่ดูมันด่าดิดูมันด่าดิ
แก่สัตว์มีไม้ไม่ทำเหี้ยอะไรอ่ะ
มึงดูควายมึงดูเหี้ยมึงดูพวกมึงด้วยสัตว์ควายสัตว์ควายไรควายมึงมาดิ ขยะไอ้สัตว์สวะควาย
ขอโทษครับ
แล้วดูเขาแต่งตัว มาดูเขาแต่งตัวดิ หัวซุปเปอร์ไซย่าไอ้เหี้ยหัวซุปเปอร์ไซย่า หน้าแบบเหนียงเยอะๆหน้าแก่ๆแล้วไว้ตัวผมดูหัวซุปเปอร์ไซย่า ไม่มีใครเคารพเลยไว้ผมแบบนี้ไม่มีใครเคารพเลยเหี้ยกูบอกเลยเหี้ย โอ้ย หายผายเหี้ย